เคยสังเกตชีวิตของกิ้งก่าไหมครับเวลามันไปอยู่ กับใบไม้เขียวๆตัวมันก็กลับกลายเป็นสีเขียวไปอยู่กับพื้นดิน มันก็จะกลับกลายเป็นสีน้ำตาล มันจะพรางตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมเพื่อจะเอาตัวรอดจาก ศัตรู แต่บรรดาผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ เป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่เป็นผู้ที่บังเกิดใหม่แล้วในฝ่ายวิญญาณ ชีวิตของเขา จะไม่สามารถปรับตัวเข้ากับกระแสสังคมของโลกได้ แต่พระเจ้าคาดหวังว่าให้เขา ดำเนินชีวิตสวนทางกับค่านิยมของโลก ท่านที่รักครับ ชีวิตในฝ่ายวิญญาณของคริสเตียนเมืองโครินธ์ อยู่ท่ามกลางกระแสสังคมที่เต็มไปด้วยอบายมุข สิ่งยั่วเย้า ความบาปทั้งสิ้นการกราบไหว้รูปเคารพ การล่วงประเวณี ความบาปกลับกลายเป็นเรื่องธรรมดาของเมืองโครินธ์ คริสเตียนที่เมืองโครินธ์จะทำอย่างไรครับในเชิงปฏิบัติ ความเสื่อมทรามในจิตวิญญาณกำลังคุกคามคริสตจักรของพระเจ้า อาจารย์เปาโลจึงมีความห่วงใยพี่น้องเมืองโครินธ์อย่างมากจึงเขียนจดหมาย ไปยังพี่น้องเมืองโครินธ์ตักเตือนเขาในการดำเนินชีวิต และเตือนพวกเราด้วยว่าพวกเราในฐานะเป็นคริสเตียน เราต้องสวนกระแสของโลกในปัจจุบันนี้ความบาปมีแต่จะทวีคูณมากขึ้น ดังนั้นครับฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเป็นเกลือและเป็นความสว่างของโลกนี้ เราต้องพยายามที่จะสวนกระแสของโลกไม่คล้อยตามโอนอ่อนผ่อนตามหรือ ย่อหย่อนกับ วัฒนธรรมศีลธรรม และมาตรฐานที่พระเจ้าทรงให้ไว้กับเราครับท่านที่รักครับเอาละครับวันนี้เราอ่านกันในพระธรรม1โครินธ์บทที่1 2 และ3ครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น Thanon Sophonwisan จะสรุปให้พี่น้องฟังในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบ1รอบใน1ปีครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาในพระธรรม1โครินธ์ครับเรามาดูกันครับว่า ใครเป็นคนเขียนเขียนเพื่ออะไรนะครับในพระธรรม1โครินธ์ครับอาจารย์เปาโลเป็นผู้เขียน เขียนถึงใครเขียนถึงคริสตจักรในเมืองโครินธ์เขียนเพื่ออะไรครับเพื่อกำชับ การดำเนินชีวิตของพวกเขาครับว่า1ให้เขารักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็ให้มีวินัยในการดำเนินชีวิต ไม่เพียงเท่านั้นนะครับอาจารย์เปาโลใช้ถือโอกาสการเขียนจดหมายฉบับนี้ไปยังพี่น้องโครินธ์เพื่อตอบคำถามบางอย่างที่พวกเขาถามอาจารย์เปาโลมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้เขาเข้าใจเรื่องหลักการการใช้ของประทานเรื่องความรักนะฮะ เรื่องการ เรี่ยรายนะครับเงินที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องที่กรุงเยรูซาเล็ม ในพระธรรม1โครินธ์เนี่ย เราจะเข้าใจบริบทของพระธรรม1โครินธ์มากขึ้นเราต้องดูก่อนว่าที่เมืองโครินธ์เป็นเมืองแบบไหนครับ เมืองโครินธ์ในเวลานั้นนะครับมีประชากรประมาณ 650,000 คน และมีประชากรที่เป็นทาสนะ ครับ 400,000 คน นะเรียกว่า 80% เลยนะฮะของคนประชากรที่อยู่ในเมืองนั้นเป็นทาส แล้วเมืองนี้นะครับเป็นเมืองเศรษฐกิจเป็นเมืองที่มีความสำคัญนะเมืองโครินธ์เนี่ยเขาขุดคลองด้วยนะครับสำหรับที่จะให้เรือข้ามผ่านไปได้โดยที่ไม่ต้องอ้อมไปไกลนะครับดังนั้น เมืองโครินธ์จึงเป็นเมืองท่าที่สำคัญเป็นเมืองการค้าการขายที่ติดต่อขายสินค้าส่งสินค้ารับสินค้าจากทั่วโลก และเมืองโครินธ์นี้เป็นแหล่งวัฒนธรรมของกรีกโบราณครับประชาชนเองก็ฝักใฝ่เรื่องปรัชญาเรื่องศาสนาเรื่องกีฬา เมืองโครินธ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองแห่งศาสนาเพราะที่นี่ เป็นที่ตั้ง ของวิหารของเทพี อโฟไดส์นะครับหรือเทพวีนัสที่เรารู้จักกัน วิหารนี้เป็นวิหารที่มีชื่อเสียงมากเป็นเทพเจ้าแห่งความรัก และวิหารนี้ การเข้าไปบูชา เทพเจ้าแห่งความรักนี้ต้องใช้กรามพีครับต้องร่วมประเวณีกับทาสีในพระวิหารไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะฮะแล้วเมืองโครินธ์นะฮะเป็นเมืองท่าสำคัญผู้คนมาจากทั่วโลก ธุรกิจสำคัญก็คือธุรกิจการค้าบริการทางเพศครับการ ค้าประเวณี ดังนั้นเราจะเห็นว่าความบาปในเมืองโครินธ์นะครับ ทุกรูปแบบ พี่น้องครับอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายมาหาพี่น้อง ที่เมืองโครินธ์เนี่ยจากเมืองเอเฟซัสนะครับ ถ้าอยู่เอเฟซัสแล้วเขียนจดหมายนี้ไปในปีประมาณ55นะครับค.ศ. 55ท่านเขียนจดหมายฉบับนี้นะครับไปเพื่อจะตอบคำถามเพราะว่าก่อนหน้านี้ มีการ สงสัยในความเป็นอัครทูตของอาจารย์เปาโลครับอาจารย์เปาโลจึงต้องเขียนจดหมายมาชี้แจงเรื่องอะไรครับต้องการที่จะแก้ไขปัญหาบางอย่าง ที่เฉพาะเจาะจงเลยครับเป็นความบาป แล้วก็เราก็รู้ว่า ในคริสตจักรเมืองโครินธ์เนี่ยมีความขัดแย้งอยู่ อาจารย์ต้องการที่จะเขียนจดหมายฉบับนี้มาแก้ไขความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในคริสตจักรเมืองโครินธ์ จดหมายฝากนี้ เขียนเกี่ยวกับคำสอนนะครับเรื่องความรักเรื่องของประทานเรื่องการเป็นขึ้นจากความตาย ดังนั้นหัวข้อใหญ่ๆภาพรวมของพระธรรม1โครินธ์นั้นเป็นเรื่องของความประพฤติของคริสเตียนในคริสตจักรครับการชำระให้บริสุทธิ์การพัฒนาคุณภาพลักษณะชีวิตในฝ่ายวิญญาณนะดำเนินชีวิตที่สวนกระแสของโลกดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงมีความห่วงใยพี่น้องครับเราก็เห็นว่าอาจารย์เปาโลเป็นคนที่ใส่ใจ นะในการดูแลชีวิตในฝ่ายวิญญาณของน้องเลี้ยงมากเป็นตัวอย่างให้กับเราในฐานะที่เป็นศิษยาภิบาลเป็นผู้เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงนะครับเราต้องมีหัวใจเหมือนอาจารย์เปาโลนะครับใส่ใจในรายละเอียดและปัญหาชีวิตของพวกเขาก็จะเป็นปัญหาของเราด้วยทำยังไงถึงจะสามารถช่วยเขาในการแก้ไขปัญหาได้พี่น้องครับในหัวข้อสำคัญของพระธรรม1โครินธ์มีถึง15หัวข้อนะ1เรื่องความแตกแยกเรื่องความเข้าใจผิดของอาจารย์เปาโลนะครับเรื่องศีลธรรมในครอบครัว เรื่องการฟ้องร้องกัน นะเรื่องการล่วงประเวณีนะเรื่องโสเภณี เรื่องปัญหาเรื่องการสมรส เรื่องการกินอาหารเซ่นไหว้นะครับกินอาหารรูปเคารพ เรื่องสิทธิความเป็นอัครทูตของอาจารย์เปาโล ครับเรื่อง ปัญหาเรื่องการอธิษฐานปัญหาเรื่องมหาสนิทปัญหาเรื่องของประทานปัญหาเรื่องความรัก นะปัญหาเรื่องการใช้ของประทานที่วุ่นวายในคริสตจักรนะครับปัญหาเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายโอ้โหทั้งนั้น นะโครินธ์เรียกว่า เป็นปัญหาอมตะนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักรเมืองโครินธ์ในเวลานั้นนะครับเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วกับเวลานี้เนี่ยปัญหาเหล่านั้นก็ยังวนเวียนอยู่ในคริสตจักรครับดังนั้นเราจึงสามารถใช้หลักการของอาจารย์เปาโลที่เขียนไปยังที่ทำ พี่น้องเมืองโครินธ์เนี่ยเราสามารถเอามาใช้ได้ในปัจจุบันนะครับ เอาละครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ในพระธรรม1โครินธ์ครับ เราแบ่งง่ายๆเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกคือบทที่1ถึงบทที่6ครับ ก็คือจะพูดถึงเรื่องปัญหาและการจัดการปัญหาด้วย สติปัญญาที่มาจากพระเจ้า อีกส่วนหนึ่งคือบทที่7ถึงบทที่16ครับเป็นการตอบคำถามของคริสตจักรที่ถามอาจารย์เปาโลไปนะตอบคำถามด้วยความรักที่มาจากพระเจ้า นั่นที่ละครับเริ่มต้นในบทที่1นั้นนะฮะเนื้อหาใจความเอง อาจารย์เปาโลได้เป็นผู้เขียนนะครับบอกชัดเจนว่าเปาโลและโสเทเนสถ้าเราจำได้นะครับในพระธรรมกิจการบทที่18ข้อ17โสเทเนสเป็นคนหนึ่งครับที่ถูกเฆี่ยนตีเพราะปกป้องอาจารย์เปาโล ต่อมาโสเทเนสกลับกลายเป็นผู้เชื่อกลับกลายเป็นลูกศิษย์นะครับผู้ติดตามอาจารย์เปาโลเป็นผู้ช่วยอาจารย์เปาโลเห็นไหมฮะ อาจารย์เปาโลเนี่ยท่านมีปัญหาที่ดวงตาใช่ไหมครับท่านจะมีปัญหาเรื่องการเขียนดังนั้นจึงให้โสเทเนสเป็นผู้เขียนจดหมายถึงพี่น้องที่คริสตจักรนะครับขณะที่ท่านอยู่ที่เอเฟซัส ผู้รับคือคริสตจักรในเมืองโครินธ์ครับ และอาจารย์เปาโลนะครับสังเกตว่า ถ้าเราอ่านในบทที่1อาจารย์เปาโลมีถ้อยคำที่รุนแรงมากต่อคริสตจักรเมืองโครินธ์เนี่ย แต่อาจารย์เปาโลเริ่มต้นชมเขาก่อนฮะ <laughs> ก่อนที่จะจัดการนะก่อนที่จะฉะเนี่ย ชื่นชมก่อนชื่นชมเรื่องอะไรครับ เรื่องว่าคริสตจักรเมืองโครินธ์นะครับพระเจ้าพระองค์ทรงชำระให้บริสุทธิ์แล้วและพระเจ้าทรงเรียก บรรดาพี่น้องที่เมืองโครินธ์ให้เป็นธรรมิกชนของพระเจ้า และอาจารย์เปาโลก็ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรในเมืองโครินธ์เพราะพระเจ้าพระองค์ทรงประทานพระคุณด้วยการประทานคริสตจักรที่เมืองโครินธ์ให้เกิดขึ้นได้เป็นพระคุณพระเจ้า และอาจารย์เปาโลบอกว่า แล้วทำให้พี่น้องที่เมืองโครินธ์นั้นมีความรู้นะครับมีความพรั่งพรูเรื่องความรู้ในพระเจ้าและสำคัญที่สุดครับสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยคริสตจักรที่เมืองโครินธ์ เป็นคริสตจักรที่เต็มไปด้วยของประทานครับทุกคนมีของประทานอย่างยอดเยี่ยม จากนั้นนะครับในข้อ 10 อาจารย์เปาโลเริ่มเจาะลงไปในปัญหาความแตกแยกที่เกิดขึ้นในคริสตจักรครับ เริ่มต้นเลยเราเห็นว่า ลักษณะของการแตกแยกเนี่ยแตกแยกด้วยเรื่องอะไรครับ อาจารย์เปาโลรู้ปัญหาเนื่องจากการแตกแยกเนื่องจากว่าคนในบ้านของนางคาโลเอ นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของคริสตจักร ก็ได้บอกเรื่องการแตกแยก ในคริสตจักรเกิดขึ้นว่าตอนนี้นะคริสตจักรมันแตกแยกอยู่นะอาจารย์เปาโลแตกแยกเรื่องอะไรโอ้โหตอนนี้มันแบ่งกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับอาจารย์เรื่องโอ้เดี๋ยวเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เปาโลนะคนนี้เป็นลูกศิษย์ของอพอลโลคนนี้เป็นลูกศิษย์ของเคฟาสโอ้คนนี้เป็นลูกศิษย์ของพระเยซูคริสต์ อาจารย์เปาโลเลยชี้แจงว่าโอ้แต่คิดอย่างนั้นมันไม่ถูก เปาโลเองท่านบอกว่าตัวท่านเองไม่ได้ให้บัพติศมาแก่ใครเลยนะจะมาเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปคิดว่าเป็นลูกศิษย์ผมเลยผมไม่ได้ให้บัพติศมาใครนอกจากคริสปัสกายอัสและก็ครอบครัวของสเตฟานัส นะฮะ ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าโอ้อย่าคิดอย่างนั้นครับ จากนั้นข้อ18เป็นต้นไปนะครับจนถึงบทที่4เนี่ย จะเห็นครับว่าสาเหตุของการแตกแยกมันมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ อันแรกเลยครับ อันแรกเลย คือเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเนื้อหาพระกิตติคุณฮะ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับข่าวประเสริฐ พระเจ้าพระองค์ทรงใช้สิ่งที่โลกเห็นว่าต้อยต่ำนั่นแหละครับ สิ่งนั้นเป็นปัญญาของพระเจ้า อาจารย์เปาโลเองไม่ได้ใช้สติปัญญาของโลกนะ พระเจ้าใช้สิ่งที่ต้อยต่ำเรื่องอะไรครับเรื่องกางเขนฮะ ท่านที่รักครับ ทำไมอาจารย์เปาโลพูดแบบนั้นครับ คนในโลกนี้มองเห็นว่ากางเขนเป็นเรื่องโง่เพราะเขามองว่าเรื่องการตายนะครับมันจบมันสิ้นสุดแล้ว การตายจะมีรางวัลอะไรมันจะมีสิ่งอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆมันไม่มีเพราะคนในโลกมองแบบนี้ คนในโลกมองว่าใครที่มองว่าเรื่องความตายเรื่องชีวิตหลังความตายมีเรื่องอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อเป็นเรื่องที่ไม่เป็นจริงไร้สาระเป็นเรื่องพิสูจน์ไม่ได้ คนในโลกนี้จึงมองเรื่องกางเขนเป็นเรื่องโง่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทคนไทยเนี่ยนะครับคนไทยไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมที่จะสามารถใช้แทนกันได้ครับเวรใครกรรมใครคนนั้นก็ใช้เองครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนทำกรรมอะไรก็ต้องรับกรรมอันนั้นนะ จึงมองว่าเรื่องกางเขนเป็นเรื่องโง่ แต่อาจารย์เปาโลบอกว่าพระเจ้าใช้สิ่งที่โลกเห็นว่าเป็นเรื่องต้อยต่ำนี่นะครับเพราะนั่นคือสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ในพระธรรม1โครินธ์บทที่2ครับอาจารย์เปาโลบอกว่าตัวท่านเองได้มาโครินธ์ ครั้งแรกระหว่างการเดินทาง ประกาศรอบที่2ครับและครั้งนั้นเองอาจารย์เปาโลก็ได้ถือโอกาสได้ตั้งคริสตจักร ที่นี่นะครับเริ่มต้นเป็นครั้งแรกเลย แม้ว่าตัวท่านเองจะมีความรู้นะครับ มีสติปัญญาสามารถกล่าวข้อโต้แย้งอัน ทรงประสิทธิภาพนะเรียกว่ามีปัญญาเป็นคนมีปัญญาเป็นคนที่มีความรู้สามารถใช้ทักษะความรู้ การพูดแบบนั้นให้คนสามารถเชื่อฟังได้นะครับ เราจำได้ว่าอาจารย์เปาโลนั้นเป็นลูกศิษย์ของกามาลิเอลนะครับมีความรู้มีความชำนาญบัญญัติอย่างดี ครับมีความรู้เรื่องปรัชญาก็สูงด้วยแต่อาจารย์เปาโลบอกว่าตัวท่าน ไม่ได้ใช้ความรู้เหล่านั้นในการประกาศข่าวประเสริฐครับท่านใช้ความรู้เรื่องพระเยซูคริสต์อย่างง่ายๆครับเล่าข่าวประเสริฐอย่างง่ายๆ โดยให้พระวิญญาณทรงนำถ้อยคำของท่าน นี่นะครับเราเห็นวิธีการประกาศข่าวประเสริฐของอาจารย์เปาโลเป็นสิ่งที่เรียบง่ายครับ เราควรจะแบบอย่างครับเวลาเราประกาศข่าวประเสริฐ อย่าไป ใส่สีตีไข่ แต่งเติมเสริมแต่ง เราอย่าไปทำแบบนั้นครับเพราะว่าข่าวประเสริฐมีฤทธิ์อำนาจอเมนไหมครับ ข่าวประเสริฐมีฤทธิ์เดชครับและพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะทรง รับรองและเป็นพยานแก่ข่าวประเสริฐนั่นเองครับ ด้วยเหตุนี้ครับ อาจารย์เปาโลจึงไม่มั่นใจเลยครับในสติปัญญาของตนเอง ไม่มั่นใจในความเฉียบแหลมหรือความสามารถในด้านการพูดของตัวเองเลยครับ เพราะอาจารย์เปาโลมั่นใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะเป็นผู้ประทานกำลังและพระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยเหลือและเป็นผู้ทรงนำอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงพระปัญญาอันล้ำเลิศของพระเจ้านะครับ ว่าก่อนหน้านี้พระองค์ได้ทรงปิดบังไว้ครับ คือการที่พระองค์ได้ทรง ปิดบังข่าวประเสริฐนี้แก่คนทั้งมวล แต่พระองค์ได้ทรงเสนอและประทานความรักแก่คนทั้งปวงนะ นี่นะครับเดิมแต่เดิมเนี่ยไม่มีใครรู้แต่บัดนี้ด้วยความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานพระเยซูคริสต์แก่มนุษย์คนบาปนั้น เมื่อพระเยซูคริสต์ ทรงเป็นขึ้นจากความตาย ความล้ำลึกของพระเจ้าก็ปรากฏชัดขึ้นครับ เมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายการคืนพระชนของพระองค์เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงมีฤทธานุภาพเหนืออำนาจของความบาปและความตายครับ ไม่เพียงเท่านั้นอาจารย์เปาโลยังย้อนกลับไปว่า คนที่โลกถือว่าเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ ถือว่าเป็นคนฉลาดก็ได้ปฏิเสธและไม่ยอมรับเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นี้ ซ้ำยังเข้าใจพระเยซูคริสต์อย่างผิดๆด้วย ไม่เข้าใจในคำพยากรณ์ต่างๆที่กล่าวถึงพระเมสสิยานั่นคือพระเยซู คนเหล่านั้นทำผิดต่อพระองค์ ลอบนะครับจับพระองค์และจับพระองค์ไปตรึงกางเขน โดยบรรดาพวกผู้ปกครองบรรดาพวก มหาปุโรหิต ครับพวกฟาริสีสะดูสีเฮโรดปิลาตคนเหล่านี้ร่วมมือกันนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เพราะพระเจ้าได้ เปิดเผยกับบรรดาผู้เผยพระวจนะไว้ล่วงหน้าแล้วตั้งแต่พระธรรมอิสยาห์53นะครับเศคาริยาห์12พระเจ้าทรงเปิดเผยไปแล้วแต่คนเหล่านั้นไม่เข้าใจและเข้าใจพระเยซูคริสต์ผิดเข้าใจแผนงานของพระเจ้าผิดจับพระเยซูคริสต์ไปตรึงกางเขน ท่านที่รักครับสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับ ผู้เชื่อ ทั้งในชีวิตนี้ และในชีวิตนิรันดร์นั้นเป็นสิ่งที่เกินความเข้าใจของมนุษย์นะเกินความเข้าใจของเรา และยิ่งบอกว่าพระเจ้าจะทรงสร้าง แผ่นดินโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่โอ้แบบนี้ยิ่งเกินความเข้าใจเราไปใหญ่เลย คนทั้งปวงจึงบอกว่าเนี่ย เราเนี่ยไร้สาระงมงายท่านที่รักครับสิ่งเหล่านี้อาจารย์เปาโลกล่าวด้วยสิทธิอำนาจและถ้อยคำเหล่านี้มาจากพระวิญญาณ เราเหมือนกันครับเมื่อเราพูดปลดปล่อยถ้อยคำจากฟ้าสวรรค์ข่าวประเสริฐของพระเจ้า ถ้อยคำเหล่านี้มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ดังนั้นคนที่ไม่เชื่อคนที่ไม่เป็นคริสเตียน เขาจึงไม่เข้าใจความคิด ที่ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่กับผู้เชื่อ ดังนั้นเราอย่าคาดหวังว่าคนเหล่านี้จะเข้าใจเรานะครับ เข้าใจเราว่าทำไมเราถึงติดตามพระเยซูคริสต์ทำไมเราถึงรักพระเยซูคริสต์ แต่แล้วครับ ทุกอย่างที่เราทำทุกอย่างที่เราเชื่อกลับกลายเป็นสิ่งโง่ในสายตาของคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าครับ คนที่ปฏิเสธพระเจ้า หูเขานะครับ ไม่สามารถแยกแยะเสียงได้ฮะไม่รู้ว่าเสียงไหนเป็นเสียงจากสวรรค์นะ ไหนเป็นเสียงของพระเจ้าเขาไม่รู้หรอกครับ คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าจึงไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่มีปฏิสัมพันธ์กับพระองค์ ไม่ได้ยินพระสุรเสียงพระองค์นะในสิ่งที่พระเจ้าตรัสดังนั้น ไม่มีใครเข้าใจพระเจ้าได้นะครับแต่ด้วยการทรงนำของพระวิญญาณ ที่อยู่ในชีวิตผู้เชื่อผู้เชื่อจึงสามารถรู้แผนงานพระดำริ พระราชกิจบางอย่างของพระเจ้าได้ครับ อาเมนไหมครับ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่3ครับอาจารย์เปาโลเริ่มต้น ได้เรียกคริสเตียนเมืองโครินธ์ว่าเป็นทารก ในพระคริสต์ครับ เพราะว่าพวกเขานั้นยังไม่แข็งแรงยังไม่เติบโตในฝ่ายวิญญาณ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะยังทะเลาะกันเหมือนเด็กๆไงครับ และ คนที่เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้อาวุโสก็ปล่อยให้เกิดการแตกแยกเกิดการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นในคริสตจักรไม่มีการห้ามปรามกัน ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นเหมือนเด็กหมดเลยอาจารย์เปาโลว่าอย่างนั้นนะอาจารย์เปาโลบอกว่าคริสตจักรที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันแบบนี้ยังถือว่าเป็นคริสตจักรที่ด้อยด้วยวุฒิภาวะ เป็นลักษณะเหมือนคนที่คิดแบบโลกคิดแบบฝ่ายโลกแบ่งพรรคแบ่งพวก การที่ทุ่มเถียงกันแบบนี้ มาเถียงกันว่าใครเป็นศิษย์ของใครนั้น มันเป็นเรื่องที่คนในโลกเขาทำกันแต่คนในคริสตจักรจะไม่ทำกันแบบนั้นนะครับ อาจารย์เปาโลบอกว่าตัวท่านเองท่านเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอาพอลโลก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้า ท่านบอกว่าตัวท่านเป็นเพียงผู้วางรากฐาน ส่วนอพอลโลเป็นผู้ก่อร่างสร้างขึ้นจากรากฐานนั้น มันเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็นงานเดียวกันแต่อาจารย์เปาโลบอกผิดหวังมากเลยที่พวกเขา มาทะเลาะกันว่าเป็นคนของใครของใคร นี่แหละครับอาจารย์เปาโลพูดถึงรากฐานของคริสตจักรต่อไปเลยว่ารากฐานของคริสตจักรนั้น รากฐานของคริสตจักรกับรากฐานของผู้เชื่อนั้นเป็นเรื่องเดียวกันคือเรื่องของพระเยซูคริสต์ อาจารย์เปาโลเป็นผู้วางรากฐาน คือการเทศนาเรื่องราวของพระเยซูคริสต์คนเชื่อกลับใจวางใจในพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เมื่อเขาได้ก่อร่างสร้างคริสตจักรโครินธ์แห่งนี้ขึ้น อาจารย์เปาโลบอกว่าผู้ใดก็ตาม นะไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง ครูผู้สอนนักเทศน์พี่เลี้ยงในคริสตจักร ก็จะต้องก่อขึ้น ด้วยหลักข้อเชื่อที่ต่อยอด มาจากรากฐานเดียวกันนี้ให้ถูกต้อง นะการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเพื่อให้เป็นมาตรฐานของพระเจ้า ท่านที่รักครับมาดูในคริสตจักรในปัจจุบัน อะไรคือรากฐานของคริสตจักรอย่างแท้จริง คือพระวจนะพระเจ้าคือพระคัมภีร์ถูกไหมครับคือหลักข้อเชื่ออย่างถูกต้อง ดังนั้น ครูผู้สอนผู้เทศ จะก่อร่างสร้างคริสตจักรขึ้น ก็ต้องเทศนา สอน จากรากฐานเหล่านั้นคือเรื่องของพระเยซูคริสต์เท่านั้นอาเมนไหมครับ หากคริสตจักรถูกก่อร่างสร้างขึ้นอย่างมั่นคง ก็ขึ้นอยู่ว่าความมั่นคงนั้นน่ะ อยู่ที่รากฐานว่ารากฐาน ของชีวิตพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรนั้นน่ะคือพระเยซูคริสต์หรือเปล่า พระเยซูเป็นรากฐานเป็นพื้นฐาน เป็นเหตุผลในการดำเนินชีวิต เป็นเหตุผลในการดำรงชีวิตของผู้เชื่ออยู่ไหม ท่านที่รักครับเราต้องอยู่ในแบบแผนในพิมพ์เขียวของพระเจ้าที่พระองค์ทรงวางไว้ครับพระองค์ทรงสร้างชีวิตของเราขึ้นบนรากฐานที่แท้จริงที่ยั่งยืนคือในองค์พระเยซูคริสต์ ท่านที่รักครับถ้าใคร นะ จะคิดจะพังทลายพระวิหารหรือคริสตจักรนี้ ก็ต้องทำไมครับต้องมาดูที่รากฐานนั้นนะ ถ้ารากฐานหนักแน่นมั่นคงไม่มีทางที่จะพังทลายลงไปได้ ถูกไหมครับแต่ถ้ารากฐาน ไม่ใช่ มีเพียงพระเยซูคริสต์เท่านั้น มีบุคคลอื่นด้วยมีหลักการอื่นด้วย ดังนั้นพระเยซูคริสต์พระองค์ นะครับ จะทรงประเมินเรื่องอะไรครับประเมินเรื่องการรับใช้ของแต่ละคนว่าเขาทั้งหลายนั้นสอน วางรากฐานก่อร่างสร้างขึ้น อย่างถูกต้องและสัตย์ซื่อไหม ถูกไหมครับ เพราะวันแห่งการพิพากษานั้นความจริงในการงานของแต่ละคนจะถูกเปิดเผยและจะถูกเปิดเผยว่าการรับใช้ของเขาตรงนั้นมีความซื่อสัตย์ไหม คนงานของพระเจ้าต้องมีความซื่อสัตย์ถ้าไม่ซื่อสัตย์ก็จะถูกตัดทิ้งครับ เช่นเดียวกับร่างกายของเราที่เป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์คริสตจักรท้องถิ่นหรือชุมชนผู้เชื่อก็คือพระวิหารของพระเจ้าเหมือนกัน ดังนั้น เราจะยืนหยัดมั่นคงได้ ไม่ถูกทำลายไป ถูกไหมฮะคริสตจักรจะก่อร่างสร้างขึ้นอย่างมั่นคง ต้องไม่ถูกทำลายไปด้วยความขัดแย้งความแตกแยกที่เกิดขึ้นในคริสตจักรอาจารย์เปาโลบอกว่า ถ้าจะให้คริสตจักรมั่นคงก็อย่าทะเลาะกัน อย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกกันนะฮะ อาจารย์เปาโลบอกว่า ท่านทั้งหลาย อย่าหลอกตัวเองอย่าคิดว่าตัวเองฉลาด อย่าคิดมนุษย์คนไหนในโลกนี้ฉลาด แต่ควรจะเป็นคนโง่เพื่อจะเป็นคนฉลาดเพราะสติปัญญาในโลกนั้นเป็นความโง่เขลาในสายพระเนตรพระเจ้าครับ อย่ายกเอามนุษย์มาอวดอ้างอย่าบอกว่าท่านเป็นลูกศิษย์ใคร อย่าอ้างว่าท่านมีความรู้จบจากมหาวิทยาลัยไหนไหน อย่าบอกว่าตัวท่านจบจากพระคริสตธรรมไหน จบจากเมืองนอกเมืองนาโอ้ท่านที่รักครับ ขอให้พวกเราทุกคนนะฮะ คิดว่าเราทุกคนเป็นลูกศิษย์ของพระเยซูคริสต์เราทุกคนเป็นคนของพระเจ้าอาเมนไหมครับ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับนี่คือบทสรุปเบื้องต้นครับของพระธรรม1โครินธ์บทที่1 2และ3ครับวันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ